สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ วันนี้พวกเราจะมารีวิวห้องน้ำโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการเทิดไทยสวัสดีค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ค่ะ เราจะมาสอบถามนะคะทำยังไงห้องน้ำถึงสะอาดค่ะ
โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ เราได้ปรับปรุงพัฒนา ห้องสุขา เพื่อให้นักเรียนบุคลากรทางการศึกษา ภายในโรงเรียนของเรา ได้ใช้ห้องน้ำ ได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย โดยทางโรงเรียนของเรา ได้ยึดหลัก อยู่ ดังต่อไปนี้ 1. ยึดหลัก สะอาด 2. ยึดหลัก สะดวก 3. สบาย 4. สุขลักษณะและก็ 5. สวยงาม ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่โรงเรียนของเราได้ นำสิ่งดีๆโครงการดีๆมาให้กับ นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา หวังว่า สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาในครั้งนี้ก็จะ ทำให้นักเรียนบุคลากรทางการศึกษาของเราได้ ใช้ห้องน้ำได้อย่างมีความสุขในโอกาสต่อไป และก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอพบปะเพียงเท่านี้
ค่ะ ต้องขอบคุณผู้อำนวยการเทิดไทยสวัสดีค่ะ
คือ
นี่คือห้องน้ำของโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์สุขาดีมีความสุข มี5 สอ สวยงาม สะอาด
สะดวกสบาย สุขลักษณะค่ะ
ห้องน้ำโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์มีความสวยงาม
ห้องน้ำโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์สะอาด
นอกจากความสะดวกแล้ว ห้องน้ำโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ยังมีพัดลมให้ความสบายแก่ผู้ใช้สุขาด้วยค่ะ ถูกคุณลักษณะ คือห้องน้ำโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์สุขาดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ